สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีซกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผม PRAMJ เจนายคนเดิมกันอีกเช่นเคย ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครบาร์กี้นะครับ ก็ได้ทำการสุ่มไปแล้ว หาไปแล้วก็สุดๆแล้ว การันตีหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาแค่สี่ดาวม่วงแค่นั้นนะ ก็ไม่เป็นไรครับสี่ดาวม่วงก็พอรีวิวพอประมาณแล้วกัน ก็ค่าพลังประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไอเทมผมยัดเป็นอย่างนี้เลย ตัวละครมันดีนะครับผมแต่บางคนก็ว่ามันบางบางที่เราอัพหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าบางคนอัพจนตันมันก็โหดนะ ขาดอีกหนึ่งตัวนะครับผมผมถึงจะขึ้นดาวส้มได้นะครับผมก็หาจนหมดการันตีแล้วมันก็ได้แค่นี้จริงๆส่วนตัวนี้ก็อัพเต็มแล้วนะครับผมก็พอประมาณแล้วกัน ก็ไปดู skill กันก่อนเลยนะครับผม skill ละครเป็นยังไงกันบ้าง skill ที่หนึ่งนะครับผมเพิ่มความต้านทานให้ตนเองนะครับผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn และสร้างเกราะป้องกันหนึ่งชั้นสำหรับทั้งทีมนะครับเป็นเวลาสาม turn นะอุบก็โอเคอยู่นะเนี่ย จากนั้นสร้างความเสียหายนะครับเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของคุณแก่ศัตรูสองตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุด แรงอยู่นะครับผมผมไปลองเล่นดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตัวละครนี้ แต่ละระดับจะดูดซับนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของผู้สร้างโล่นะครับผม ไปต่อ skill ที่สองนะครับผม เพิ่มพลังชีวิตนะครับให้ตัวเองนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปความความเร็วหนึ่งร้อยนะครับผมไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่นับ return นะครับผมการโจมตีปกติจะโจมตีศัตรูสองตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะครับ สร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของคุณแต่ละนะแต่ละครั้งนะครับ ก็ตัวละครมันเป็นประมาณแบบโจมตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับถ้าใครลองเล่นดูนะครับผมมันจะขึ้น skill ติดทั้งทีมเลยนะครับผมสำหรับ skill ของบาร์กี้นะ skill ที่สามนะครับผมในช่วงเริ่มต้นของแต่ละ turn นะครับผมนี่สมาชิกในทีมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้การรับ ดีหนึ่งชั้นนะครับบล็อกสาม turn นะครับผมหรือเกราะป้องกันนั่นแหละถ้าไปเล่นดูมันจะขึ้นนะครับผม ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมนะแล้วก็มีฮิวเลือดตัวเองนะครับผมแต่ละ turn นะครับ skill สุดท้ายนะครับผม ทุกครั้งที่คุณพยายามสร้างสถานะที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจนะครับผม รวมถึงเอฟเฟกต์เพิ่มลด status เครื่องหมาย ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตามจะมีพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวรโดย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวละครนี้เน้นเพิ่มเลือดแล้วก็ช่วยทีมนะครับผมโจมตี แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมก็เอาง่ายก็โจมตีฝั่งตรงข้ามเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ผมไปลองเล่นดูแล้วก็โหดใช้ได้อยู่นะ เวลามันปล่อย skill นะครับผม ulti ก็แรงอยู่นะ แล้วก็ skill ธรรมดาก็แรงเหมือนกันนะครับสำหรับบาร์กี้นะ บางคนว่าเป็นกระสอบทรายนะครับผมก็อยู่ที่คุณอัพมากกว่านะ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวแรงไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่การอัพของแต่ละคนเลย ก็ผมอัพประมาณนี้ก็อาจจะแรงนิดนึง ไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวก่อนไปรีวิวนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ ขอหินลูฟี่หน่อย น่าจะเป็นลูฟี่ตัวนี้นะ ก็จัดเส้นนี้ให้นะครับผม ส่วนหินที่ใช้ก็ผมใช้หินที่พอมีนะครับ ก็ไม่ไม่ได้หินหรูหราอะไรนะครับ นี่เลย ตามนี้ ก็มีหินให้เปลี่ยนก็ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้สุ่มหาหินนะเออ เอาที่พอเล่นได้ก็พอนะครับผม ผมได้หาจนหมดการันตีแล้ว มันก็ได้แค่นี้นะครับผมสีดาวก็ไม่เป็นไรครับ พอรีวิว อาจจะไม่แรงมากก็พอพอใช้นะครับผมพอเล่นได้นะอ่า เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูเดี๋ยวขอหาตี้ที่มัน สมสีหน่อย อ่าตี้นี้แล้วกัน ขอหาบาร์กี้สักแป๊บ นี่เลยบาร์กี้ของเรานะครับผมไปดู skill กันเลยดีกว่า นี่เห็นเปล่า มีเพิ่มเลือดตอนเริ่ม turn นะครับผม แล้วก็ ulti เต็มตั้งแต่ turn แรกนะครับผมสำหรับบาร์กี้นะ เอฟเฟกต์ skill มันมีบางอย่างด้วยนะครับผมเวลาเขาโจมตีมานะครับ แล้วมันจะลบหนึ่งนะครับผมก็เป็นน่าจะเป็น skill ติดตัวนะครับผมลด ค่า status ต่างๆนะ เห็นป่ะ damage ไม่เข้านะครับผม เพราะว่ามีการรักษาตัวแล้วก็ลดค่า status ต่างๆนะครับ นี่ฟันไปสี่ล้านกว่านะ จะแรงก็คือ skill ที่ปล่อยธรรมดานะครับผมเป็นลูกไฟสีฟ้านะ อันนั้นคือโคตรแรงนะครับ คอยดูนะ เอื้อตายก่อน ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาไปข้างหลังบ้างดีกว่า จะเป็น skill ปล่อยลูกบอลธรรมดานะครับผมสีฟ้านะ เป็น skill ที่แรงกว่า ulti อีกนะ บอกไว้ก่อน เออ damage ไม่เข้าก็มีนะครับ ไม่เป็นไงโคตรแรงนะครับ บอกไว้ก่อนนะ แต่มันจะสุ่มออกนะครับผมบางทีก็โดนสองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้แบบโดนทั้งทีมนะครับผมสำหรับ skill นี้นะ skill นี้แรงกว่า ulti อีกนะครับ บอกไว้ก่อน มาแล้วครับ ulti นะครับผม ulti สวยอยู่นะครับสำหรับบากี้นะแต่มันไม่ค่อยแรงอะ ulti นะครับผมมันจะแรง skill ปล่อยลูกไฟธรรมดานะ ตุ้มนี่นัดเดียวตายนะครับผมสำหรับ skill นี้นะ ก็บางคนว่าตัวมันเป็นกระสอบทรายก็ผมว่าไม่ใช่นะอยู่ที่คนอัพมากกว่านะครับ ก็ไม่โทษกันครับก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครชื่นชอบก็เล่นครับผมก็อาจจะเล่นก็ได้นะเพราะว่า skill ตัวละครมันโกงดีนะ เราไปดูแบบทีมกันบ้างดีกว่านะครับว่ารีวิวตัวเดียวมันอาจไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เอา โอ้ตีนี้ก็โหดเกินนะ เอาตีนี้แล้วกันพอประมาณ เดี๋ยวผมใส่ลูฟี่ให้แล้วกัน แล้วก็ยามาโตะ รอ นามิแล้วก็ชัปเปอร์แล้วกันนะครับเอาโซโลดีกว่าโซโลตัวนี้ไม่ตันนะถ้าเอาโซโลตันน่าจะฟันทีเดียวแตกนะครับผม เราจะได้เห็น skill ร่วมทีมนะครับผม เห็นไหมครับก็มีโซโลกับ ยามาโตะนะครับผมที่ได้ skill ไปนะครับก็มีพลังป้องกันนั่นเองก็ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็มีการ buff เลือดนะครับ นี่ดอกเดียวตาย เรียบร้อย รออย่างแรงนะครับผมก็ไม่ได้อัพตันเท่าไหร่นะครับสำหรับรอ เดี๋ยวไปดูตี้ใหญ่ๆเลยดีกว่า อันนี้ไคโดนะน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับผมเอาตีนี้แล้วกัน ไปเซตนี้แหละ พอได้เห็น skill ตัวของบากี้สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ skill มาตกที่ยามาโตะแล้วก็ลูฟี่แล้วก็รอนะครับผมสำหรับสามตัวนี้ครับเห็นไหม มีโล่ด้วยนะครับผม สำหรับ โซโลของเรานะ ตอนนี้ลูฟี่ได้เดสมองเคงไปแล้วเรียบร้อย ซูมเข้าไปไม่เข้านะครับเพราะว่าติดผล skill ของไคโดนะเออ มันก็เลยเข้า damage แค่หนึ่งนะครับผม ฟื้นคืนชีพหมดครับเพราะว่าติดผล skill ของนามินะครับผมสำหรับตัวละครฝั่งผมนะ มาแล้วครับผม ulti ของบากี้นะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนี่ฟันไปเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดล้านหรือเปล่าไม่รู้มองไม่ทันนะ หายหมด ตูมเรียบร้อยหมดตีกันเลยทีเดียว ก็สรุปง่ายๆนะครับผมสำหรับตัวละครวากี้ตัวนี้นะก็เป็นตัวละครที่ ถือว่าดีในระดับ <laughs> ในดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครมาใหม่นะครับผมก็ เข้าตี้ได้ดีนะผมว่านะจัดทีมนี่โอเคเลยนะครับ แต่มันก็ต้องอัพตันแบบสูงระดับหนึ่งนะถึงจะเล่นได้นะครับผมเพราะว่าถ้าอัพแบบ ต่ำๆหน่อยก็อาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ skill ตัวละครมันเป็นแนวแบบออก ฮิวเลือดตัวเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มเกราะเพื่อนร่วมทีม แล้วก็มีการโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็มีลด status ต่างๆนะครับผมของแต่ละ skill ที่ฝั่งตรงข้ามปล่อยมานะเออก็เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับผมก็ใครที่หาเล่นอยู่ก็อัพได้นะครับผมไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครยุคใหม่นะครับผมก็ยุคเก่าๆมันคงสู้พวกนี้ไม่ได้แล้วนะ ว่าตัวละครมาใหม่คือ skill มันแตกต่างกันเยอะมากนะครับผมก็แต่ละตัวคือเปลี่ยนไปเยอะจริงๆสำหรับบากี้ผมก็จะอัพให้ตันอยู่นะครับผมก็ช่วงนี้ก็หาทองหาของเก็บถังก่อนแล้วกันไว้เล่นอีเวนต์หน้าๆนะครับผมอีเวนต์หน้าก็อาจจะเก็บของนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์ธรรมดานะครับผมไม่จำเป็นต้องไปถลุงเหมือนอีเวนต์นี้นะ อีเวนต์นี้ก็หมดไปก็ ถังก็ประมาณสี่ครั้งก็ประมาณหกร้อยถังนะครับผมแล้วก็เพชรก็หมดไปหมื่นกว่า ก็เอาพอประมาณหอมปากของพอของเราก็พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องไปหาแบบสุดจริงๆสุดจริงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถังเราไม่มีนะเออตอนนี้ก็เริ่มเก็บถังไว้เล่นอีเวนต์หน้าแล้วนะครับผมก็ได้ยี่สิบห้าถังละ ก็ของประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรเลย ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เม้นสอบถามไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับบากี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่โอเคนะครับผมสำหรับผมนะผมก็จะเอาเข้าตีของลูฟี่ด้วยนะครับผม ก็ รอดูคลิปต่อๆไปแล้วกันว่าผมจะปั้นได้สุดหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม